ผ้าฝ้ายทอมือเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพร้อมกับสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านนาดี ปัจจุบันผ้าฝ้ายทอมือจึงถือเป็นสินค้าหลักที่ทุกคนที่นี่ภาคภูมิใจ
กลุ่มได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร และสำนักงานโครงการตามพระราชดำริ ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือในวันนั้น กลุ่มคงไม่ยั่งยืนถึงวันนี้
ในระยะหลังนะคะเราได้ส่งเสริมเรื่องของการตลาดออนไลน์ แม้ว่าสมาชิกเหล่านี้นะคะจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ตาม เราก็ได้ให้หนุ่มสาวในหมู่บ้านคนรุ่นหลังนะคะเข้ามาทำหน้าที่เรื่องการตลาดออนไลน์แทน สิ่งหนึ่งที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ผ้าทอลายหยดสายฝน ซึ่งเป็นผ้าทอเอกลักษณ์ของทางกลุ่มด้วยค่ะ
ผ้าฝ้ายทอมือจากบ้านนาดี จังหวัดสกลนคร